วันนี้มาอุดหนุนพวงมาลัยยาย
ยี่สิบบาท
เออ ซื้อพวงมาลัยหนึ่งพวงเอาอ่าเอาพวงมาลัยมาให้หน่อยสิ
อืม เอาเอาน้ำแดงสักอันหนึ่งไหมเอาเอาซื้อน้ำด้วยมันจะได้ร่มเย็นเป็นสุข
เอาน้ำแดงด้วยก็ได้เอาเดี๋ยวเอาเงินมาให้เอาน้ำแดง
เอ อจะได้เจ้าแม่ให้กำลังใจต่อไปงวดหน้าอีก
อืม นี
สวย
่ สวยงวดนี้มีคนมาเอาไหม
ยังยังยัง
ได้ตัวไหนก็ได้ตัวไหน
ยังไม่รู้อะไรเลย
มันจนจะออกแล้วนี่
ก็นี่ยังไม่รู้ไง
แต่ว่าแต่ว่ายายชอบตัวไหนงวดนี้ เอากับยายก็ได้
งวดนี้เหรอ
ยายคิดว่าตัวไหนมา
ไม่รู้
ฮะ
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
บอกว่าเป็นบอกว่าเป็น
ฮะ
เหมือนเดิม ตัวไหนเหมือนเดิม คิดว่าตัวไหนมา หลักเลขไหนมางวดนี้อ่ะ ถูกไม่ถูกไม่เป็นไร
โอ้โห เนี่ย เงียบเลย
เงียบเลย
กำลังคิดอยู่ รู้แต่ยายนอนฝัน
อ๋อในฝัน เออเล่าความฝันก็ได้ผมไปตีเอาเอง
เออ ใช่ นอนฝันว่าอะไรนะจิเซซาซิมซาโอ
อะ
ขี่ม้า
อ๋อฝันว่าขี่ม้า
ลงน้ำ
ขี่ม้าลงน้ำ
แค่นี้จบ
ยายฝันว่าขี่ม้าลงน้ำ
ม้าขาสี่ตัวขาสี่ขา
ม้าสี่ขา
เออ ก็สี่ขา ม้าก็
ชิ้นหนึ่ง
ถ้าซักแขมก็เลขสี่เนาะ
อ๋อ ภาษาเขมรก็บอกว่าสี่
ใช่ ขี่ก็เจ็ด
เจ็ดสี่
เอาก็จีก็เจ็ดเนาะ
อ๋อ สี่ก็เจ็ด
นั่นมีลูกอ่ะ ลูกยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิด
อ๋อ ตีเป็นสี่เจ็ดสี่
ก็ยายก็ตามนอนฝันยายอะแค่นั้น
อ๋อ ยายฝันว่าขี่ม้า
อืมไปลงน้ำ
คุณยายฝัน ขี่ม้าลงน้ำ งวดนี้ยังไม่ได้ลุ้นเลยเนาะลุ้น
ยัง
ฝันว่าขี่ม้าลงน้ำ ผมจะตีเป็นตัวไหนเนาะน้ำหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ ผมตีให้เลย
เออ สนมเตอแต่ยายตีไม่ออก
<laughs> น้ำ น้ำหนึ่ง
อืมทับภาษาไทยตี
ไม่อย่างนี้ก็ได้ผู้หญิงคนแก่ตีเป็นเก้าหรือตีเป็นสี่ก็ได้
อ่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แหละผมตีหนึ่งเจ็ดสี่แหละ
อืม
ขี่ม้าลงน้ำหนึ่งเจ็ดสี่
เก้าสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งสี่ก็ได้หนึ่งสี่เก้า
แต่ภาษาเขมรม้าเขาเรียกว่าแปลว่าสี่
วันนั้นน่ะตาคนขายกระเทียมอ่ะ
อ๋อ
เอายายไม่ต้องไปหาหรอกสามแปดสองตัวแค่นี้เอง
อืม ถูกเลย
ถูกหาไม่ได้ซื้อจังวะ
ไม่ได้ซื้อ <laughs>
นี่เลขอยู่ในกระเป๋านี่ลืม
อ๋อ ลืม
ซื้อบาโด
อืม
แพง
เอองงเจอ
ไหนน้ำแดง น้ำแดงขวดไหน
น้ำแดงเออจะเอาน้ำแดงให้แกหน่อยสิบบาท
อ่าเนี่ยวันนี้จะ
เอาหลอดด้วย
อืม จะไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ วันนี้
ครับวันนี้
มาหาท่านขอโชคขอลาภ
มาขอโชคขอลาภขอเลขตรงๆนี่แหละไม่ต้องโกหกเขาหรอกมาขอเลข
อืม ครับ
ออกตัวไหนขอให้หลานถูก
สาธุผมจะเอาตามคุณยายอะไรหนึ่งเจ็ด
ถูกถูกถูก
แต่ชอบเลขไหนคิดว่าเลขไหนมาเอาเลขตัวเดียว
ห้าสิบ
ก็ยายบอกฝันไปแล้วยายไม่ไม่ยังไม่ยังไม่
ยังไม่รู้
ยังไม่รู
ก็ร้อย
้
เอาฝันเห็นได้ขี่ม้าลงน้ำ
ใบละร้อยยี่ก็มี
เออ
หนึ่งเจ็ดสี่แล้วยายยายอายุเท่าไหร่ยายอายุเท่าไหร่
หกเก้า
โอ้
ซื้อใบละร้อย
อ๋อพอดีหกเก้า
หกเก้าพอดีเลย
เออ
อืม
อันนี้อันนี้คุณยายน้องสาวกับพี่สาวมาขายด้วยกันงวดที่แล้วเป็นไงครับแม่ค้าขายส้มตำ
หวย
โอ้ขายดีมากเลย
นะมันกันนะครับ
ถูกกับเขาไหมงวดที่แล้วนี่เจ้าแม่นี่
อ๋อไม่เคยได้เล่นเลย
ไม่ได้เล่นอ๋อไม่เล่นกับเขา
บอกเขาเราถูก
หนูมาจาก
ตัวเองไม่ได้ซื้อ
อ๋อตัวเองไม่ได้ซื้อ
คนไม่สบายก็เลยพากันตื่นสาย
ไม่ได้ซื้อเลย
หนูว่าอุ้ยเจอยายไหมเนาะ
เนี่ยกำลังเก็บ
นี่นะครับชอบชอบตัวไหนงวดนี้
เก็บเอาตู้
พากันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะเดี๋ยวฝากมาเมื่อ
ชอบตัวไหนงวดนี้มีคนมาเอาส่วนมากเขาได้ตัวไหน
เออลูกชิ้นก็เอาไปแล้ว
กี้นี้
ห้าหก
ห้าหก
อยากกินก็ไปกินที่บ้าน
อ๋อคนก็มาหาห้าหก
เออ
อืม
แล้วไอ้นี่
แล้วก็
เห็นตู้อยู่หน้าบ้าน
ห้าสี่
เสียดาย
ห้าหกห้าสี่
อืม
แสดงว่าเรายังไม่
อ๋อห้าหกห้าสี่นะครับ
นั่นอยู่ตรงนั้นมาจอดจอด
ห้าหกห้าสี่
แล้วก็พากันออกไป
อืม
มีคนมาหาไม่รู้จะ
ยายอยู่ไหม
ยังไง
อ๋อ
เออยาย
ห้าหกห้าสี่เนาะครับที่เขาซื้อกัน
โอ้
ก็ขอบคุณคุณยายมาก
จ้ะ
เขามีเพลง
จะมีใครผ่านไปผ่านมาก็มาช่วยอุดหนุนคุณยายนะนี่ตำกล้วยนี่
จ้าหมูแซ่บ
แซ่บแซ่บอร่อยครับผมผมวันกินวันนั้นอร่อยมากอร่อยมากเลยตำกล้วยคุณยาย
อร่อย
เอายายไปขายแล้ว
คุณพี่สุดหล่อนี่เหรอ
นวดนวดอายนวดนวดยาว
ไม่ต้องไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอหนวดเป็นยังไงครับงวดนี้
ไม่มีสักตัวเลย
ยังยังใช่ไหม
ยังเลย
อ๋อ
แล้วงวดที่แล้ว
คุณพี่บอกยังอ่านะครับเดี๋ยวเราไป
นี่ก็เลย
ไหว้เจ้าแม่นะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับขอพรจากท่านนะครับให้ท่านปกปักรักษานะครับเดินทางไปไหนก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับช่วงนี้ เจ้าแม่ตะเคียนสำหรับแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยังคงมีมานั่งขายอยู่ประจำเดี๋ยวมาไหว้เจ้าแม่กันนะครับนำน้ำมาไหว้เจ้าแม่บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับนะครับตอนนี้ผมก็ได้มีการไหว้เจ้าแม่ไปแล้วนะครับนำน้ำแดงนะครับมาถวายท่านแล้วก็พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็มีคนแวะมาไหว้ท่านประจำนะครับวันนี้ก็นำน้ำแดงมาถวายท่านนะครับงวดที่แล้วร่างทรงมาก็ให้เข้านะครับร่างทรงให้เข้านะครับงวดที่แล้วสามแปดห้านะครับก็ถือว่าเข้า ต้นตะเคียนขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังจะมีการสร้างนะครับ ทำหลังคาด้านหน้า ไปด้านนี้ก็จะเป็นปู่ย่านะครับ ปู่ย่า ศาลปู่ย่านะครับ เดี๋ยวมาขอพรจากท่านนะครับ สาธุปู่ย่าลูกหลานเดินทางมาก็อย่าทักอย่าท้วงลูกหลานเด้อเจ้าประคุณ หากลูกหลานพูดผิดหรือทำอะไรก็อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงลูกหลานเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นี่มาพึ่งพาบุญบารมี ปู่ย่านะครับ มีขันน้ำมนต์ด้วยนะครับ ในขันน้ำมนต์ไม่รู้เป็นเลขอะไร ใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ใครเห็นเป็นเลขตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับนำไปลุ้นไปเสี่ยงดู นี่นะครับสำหรับเลขตัวนี้นะครับก็ สองหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดสองสองสามนะครับก็ยังไม่ออกนะครับ หลายคนก็ยังตามเลขตัวนี้อยู่นะครับ ก็สำหรับความฝันคุณยายนะครับ ที่คุณยายเขาเล่าความฝันให้ฟังว่าฝันว่าขี่ม้านะครับ ขี่ม้าลงน้ำอายุคุณยาย หกสิบเก้าปีนะครับหกสิบเก้าปี ถ้าใครชอบก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ หรือจะเป็นที่ตีความฝันนะครับ เป็นหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ผมตีตีเป็นหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ หรือตัวเลขที่แม่ค้าขายตำกล้วยบอกว่าคนหาเยอะนะครับหกห้านะครับหกห้าห้าหก ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมขอให้ปู่ตาปู่ย่านะครับ ปกปักรักษาลูกหลานนะครับ สาธุสาธุนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ความฝันคุณยายนะครับ